ความคืบหน้าการตายของวาฬบรูด้ากันค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระบุ สาเหตุการตายวาฬบรูด้าที่ชาวบ้านพบเกยตื้นบริเวณป่าโกงกางชายฝั่งทะเลตำบลแหลมฟ้าผ่าเกิดจากสภาวะเครียดและเกิดอาการช็อกตาย สัตวแพทย์หญิงนันทริกาฉันซื่อผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดเผยผลตรวจสอบวาฬบรูด้าเพศผู้อายุไม่เกินสิบปีที่ตายเกยตื้นในป่าโกงกางชายฝั่งทะเลตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการว่าวาฬตัวนี้มีน้ำหนักประมาณแปดตันผิวหนังภายนอกลอกหลุดพบรอยรัดจำนวนสี่รอยสันนิษฐานสาเหตุการตายเกิดจากสภาวะช็อกเนื่องจากไม่พบเลือดภายในหัวใจและกล้ามเนื้อหัวใจแข็งแกร่งและรอยรัดบริเวณครีบอกเกิดขึ้นก่อนวาฬตายเนื่องจากพบรอยช้ำบริเวณเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อส่วนรอยรัดบริเวณด้านหลังน่าจะเกิดหลังจากวาฬตายแล้วนอกจากนี้จากลักษณะการตายแบบเฉียบพลันผิดธรรมชาติเนื่องจากวาฬยังสามารถกินอาหารได้และร่างกายค่อนข้างสมบูรณ์ด้านนายนพพลศรีสุขอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกล่าวว่าสันนิษฐานว่าวาฬบรูด้าน่าจะว่ายน้ำหากินปลาและไปติดอวนของเรือประมงทำให้พยายามดิ้นหนีและมนุษย์น่าจะตีเพื่อให้วาฬหลุดออกจากอวนจึงทำให้วาฬอยู่ในสภาวะเครียดและเกิดอาการช็อกตายโดยหลังจากนี้จะจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือชีวิตสัตว์ทะเลหายากขึ้นเพื่อเป็นศูนย์ช่วยเหลือชีวิตสัตว์ในทะเลโดยเฉพาะซึ่งจะมีทั้งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคอยให้ความช่วยเหลือตลอดเวลาค่ะ
หลังการตายของวาฬบรูด้านะคะนักอนุรักษ์ก็เตรียมที่จะทำสารคดีเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงการอนุรักษ์สัตว์ติดตามจากรายงานค่ะ
ซากวาฬบรูด้าน้ำหนักกว่า ยี่สิบ ตันตัวนี้ถูกชำแหละผ่าพิสูจน์เพื่อหาสาเหตุการตายโดยทีมสัตวแพทย์ศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหลังจากถูกคลื่นซัดเข้ามาเกยตื้นอยู่บริเวณชายฝั่งด้านหลังเรือนจำทหารเรือป้อมพระจุลจอมเกล้าจังหวัดสมุทรปราการซึ่งอยู่ห่างจากทะเลประมาณหนึ่งร้อยเมตรเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาจนกลายเป็นที่สนใจของใครหลายคน การตายของวาฬบรูด้าครั้งนี้มีทีมงานสารคดีรณรงค์เรื่องการอนุรักษ์สัตว์น้ำขององค์กรเอกชนด้านการอนุรักษ์มาถ่ายทำเพื่อเตรียมเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ที่ต้องการสื่อให้คนไทยและทั่วโลกตระหนักถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบไปถึงสัตว์น้ำรวมถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างเช่นวาฬตัวนี้ ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงยอมรับว่านี่เป็นครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์นี้การที่วาฬขนาดใหญ่ตายจนถูกคลื่นซัดมาบนฝั่งเป็นเรื่องที่สะเทือนใจเพราะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมและเป็นสัตว์หายาก
ไม่เคยมีครับนี่ เป็นตัวแรก จริงๆก็ ความเชื่อก็อะไรก็ไม่มีนะครับจริงๆเหมือนสวดให้แบบ ไปสู่สุคติอะไรอย่างนี้มากกว่าครับผมเหมือนพวกเป็นความสบายใจอย่างนี้มากกว่าครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะนำโครงกระดูกของวาฬไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์เพื่อให้เป็นแหล่งความรู้กับประชาชน
ก็เอากระดูกไปเพื่อศึกษาต่อครับ หรือไม่ก็เอาไปจัดแสดงเพื่อให้นักท่องเที่ยว นักเรียนนักศึกษาได้ เรียนรู้ แล้วก็ได้ทราบว่าในประเทศไทยเราก็มีสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ขนาดนี้ครับ
วาฬบลูด้าเป็นวาฬขนาดใหญ่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพบกระจายพันธุ์ในท้องทะเลเขตอบอุ่นทั่วโลกในประเทศไทยพบอาศัยอยู่ในฝั่งอ่าวไทยตอนบนเช่นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีสมุทรปราการ วาฬบลูด้าชอบกินแพลงก์ตอนเคยลูกปลาและปลาหมึกเป็นอาหารและวาฬบลูด้านี้เคยพบมากในไทยเมื่อปีที่แล้วอยู่รวมกันเป็นฝูงถึงสี่สิบตัวจนเรียกว่าวาฬบลูด้าเป็นสัตว์ประจำถิ่นอ่าวไทย